ก็ถือว่าอ่วมกันไปครับกับโทษแบนที่ออกมานะครับซึ่งก็ทำให้มีผลทันทีนะครับ โดยนักเตะที่โดนโทษแบนก็จะไม่ได้เล่นแน่ๆแล้วหนึ่งนัดในเกมส่งท้ายรอบแรกจริงๆตนเองมองว่าด้วยความสามารถของนักฟุตบอลไทยมันก็ไม่ต่างจากที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความคืบหน้าการตัดสินคดีเหตุตะลุมบอลในเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันหน่อยนะครับระหว่างเจ้อเจียงนะครับทีมจากจีนกับบุรีรัมย์ทีมจากไทยของเรานั่นเองนะฮะล่าสุดคณะกรรมการด้านกฎหมายของ เอ เอฟ ซี นะครับได้ออกมาเผยบทลงโทษอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ปรากฏว่าก็โดนโทษอ่วมกันไปทั้งสองทีมนะคุณผู้ชมฮะซึ่งอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปนะครับต่างฝ่ายก็ต่างโทษกันไปมาว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยยั่วยุก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมาจากไหนนะครับซึ่งข้อมูลคลิปภาพอะไรมันก็ไม่ชัดนะครับเชื่อว่าทาง เอ เอฟ ซี เองก็น่าจะสั่งแบนทั้งคู่อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโดยโทษแบนของทางฝั่งเจ้อเจียงเนี่ยโดนไปห้าคนนะครับก็มีเหยาจุนเฉิงนะครับโดนแบนแปดนัดลีโอนาร์โดโดนแบนแปดนัดนะครับต้งอยู่นะครับโดนลงโทษแบนไปหกนัดนะครับโดยทั้งสามคนนะครับกระทำความผิดภายใต้มาตราห้าสิบแล้วก็ความผิดมาตรา ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับของประมวลกฎหมายวินัยและก็จริยธรรมของ เอ เอฟ ซี นะครับส่วนอีกสองคนนี่เป็นทีมงานสตาฟนะครับก็คือหวังเจี้ยนนะครับนักวิเคราะห์เกมโดนแบนไปหกนัดฮาเวียร์อัลมาซ่านะครับผู้ช่วยโค้ชโดนแบนไปหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ถูกปรับเงินไปอีก พัน ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้ามีการกระทำซ้ำอีกจะมีการกำหนดโทษแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมถึงทีมเจ้อเจียงก็ถูกปรับไป หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ต้องชำระภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันประกาศนะครับส่วนทางของเรานะครับบุรีรัมย์เนี่ยได้รับบทลงโทษแบนไปสามคนนะครับก็มีรามิลเชดาเยฟโดนแบนแปดเกมนะครับลีออนเจมส์โดนแบนหกนัดนะครับชิติพัฒน์แทนกลางก็โดนแบนหกนัดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็โดนไปสามนะครับโดยบุรีรัมย์เองก็ถูกปรับเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือก็ประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น เช่นเดียวกับทางเจ้อเจียงนะครับแล้วก็ต้องชำระเลยด้วยภายในสามสิบวันต่อจากนี้นะครับ ก็ถือว่าอ่วมกันไปครับกับโทษแบนที่ออกมานะครับซึ่งก็ทำให้มีผลทันทีนะครับ โดยนักเตะที่โดนโทษแบนก็จะไม่ได้เล่นแน่ๆแล้วหนึ่งนัดในเกมส่งท้ายรอบแรกในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าตามนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะแม้ว่าฝั่งเราเองอาจจะมองว่าโห โดนต่อยจนน่วมเลยนะครับยังมาโดนลงโทษแบนอะไรอีกแบบไม่น่าโดนเลยนะครับ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะครับภาพหลักฐานพยานมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า เอ เอฟ ซี เองก็เลยเอาแบบเท่าที่มี การเขียนรายงานออกมานะครับก็โดนโทษไปตามนั้นเลยนะครับสามคนนะครับของฝั่งบุรีรัมย์แล้วก็เจ้อเจียงโดนไปห้าคนด้วยกันนะครับอ่ะนั่นคือเบื้องหลังเหตุตะลุมบอลนะครับแล้วก็มีการลงโทษกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ่ะไปต่อกันที่ประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนะครับหลังจากที่เพิ่งลงเล่นนะครับในฟุตบอลนัดพิเศษกับเมืองทองนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีเวลาไปช่วยเหลือในโครงการคัดเลือกหานักบอลเยาวชนไทยนะครับ ซึ่งจะหาเฉพาะตำแหน่งกองหน้านะครับเพื่อบินไปฝึกซ้อมกับซัปโปโรนะครับโดยเขามีการคัดเลือกกันหนึ่งวันเต็มๆนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างนักบอลเด็กๆของไทยเรากับญี่ปุ่นนะครับหลังจากที่เขาเองเนี่ยได้ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็น่าจะได้เห็นมาตรฐานเด็กๆเยาวชนของที่นู่นนะครับที่เขาไปไกลถึงระดับท็อปของโลกแล้วนะครับว่าเขาสร้างกันอย่างไรนะครับโดยสุภโชคเขาบอกว่าจริงๆตนเองมองว่าด้วยความสามารถของนักฟุตบอลไทยมันก็ไม่ต่างจากที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่อาจจะต่างในเรื่องของวิธีการคิดที่ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดญี่ปุ่นเวลาเขาฝึกซ้อมเขาทุ่มเทกับมันเต็มที่ตนเองคิดว่าถ้านักฟุตบอลไทยทำได้แบบญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับก็คำแนะนำก็เป็นแบบเดิมๆนะครับก็คือคุณผู้ชมว่าไหมฮะหลักๆก็คือในเรื่องของการฝึกซ้อมนั่นเองนะครับซึ่งมันคือภาพรวมทุกอย่างนะครับผมสังเกตอยู่หลายทีแล้วนะครับใครที่ไปค้าแข้งต่างประเทศเช่นเจลีกอะไรกลับมาเนี่ยเขาก็แนะนำแบบนี้ทุกคนเลยนะครับเออก็รู้ทั้งรู้แหละนะครับแต่ว่าก็ไม่เปลี่ยนวิธีคิดกันสักทีนะครับก็แปลกดีนะครับสำหรับบอลไทยของเรานะครับพูดแล้วเดี๋ยวก็ยาวนะฮะเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ